ครับก็มาต่อเนื่องจากประเด็นเรื่องการเมืองสหรัฐเลยนะครับว่าเราจะมีคำแนะนำยังไงบ้างเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นแล้วการลงทุนน่าจะมีความผันผวนแน่นอนแต่แน่นอนนะครับเราก็จะมีคำแนะนำมีเครื่องมือให้คุณผู้ชมเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับพี่ปั๊บอ่ะเราไปดูกันนะครับหนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะครับเข้าโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ตัวชี้ขาดคืออะไรนะครับ คือ ถ้าเราไปดูที่แผนการเทรดของเราเนาะในที่สุดก็ได้ติ๊กถูก อีกหนึ่งครั้งนะ คือหลังเฟดตลาดจะ all time high ก็ all time high กันไปหมดแล้วนะครับทุกตลาดเลยนะฮะ ทีนี้ช่วงเลือกตั้งสหรัฐเนี่ย ผมคิดว่าจะเกิด uncertainty ก็คือตลาดปรับฐานจากสาเหตุก็คือ valuation ที่ตึงตัว bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ปัญหาของเรื่องสงคราม ซึ่งผมว่าเรื่องสงครามไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่แต่ว่าเอาว่าการปรับฐานเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วนะครับตลาดก็ปรับฐานเมื่อคืนนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกปรับฐานแล้วนะครับ คำถามคือกลับเข้าไปซื้อเมื่อไหร่ มันไม่ใช่ว่าลงปุ๊บอ่ะเมื่อวานลงวันนี้ซื้อเลยใช่ไหมเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันลงเพราะอะไรเราจะได้กำหนดถูกว่าเราจะกลับไปซื้อ ด้วยปัจจัยอะไรนะครับอย่างแรกนะ ถ้าเราดูย้อนกลับไปนะครับเมื่อเช้าผมนั่งทำกราฟนี้ให้มันไม่ได้เป็นกราฟที่ถูกเสมอนะแต่ว่าผมว่ามันถูกในเวลานี้ก็คือ bond yield สิบปีเนี่ยในช่วงต้นปีจำกันได้ไหมครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันดีดขึ้นไปแรงๆเนี่ยตลาดหุ้นก็มีการปรับฐานครั้งหนึ่ง พอ bond yield เนี่ย นะครับกลับมา ลงนะเป็นลงลงแบบที่ว่า จะเห็นว่าเวลา bond yield มันลงโดยที่คิดว่าเศรษฐกิจโอเคนะ ตลาดหุ้นเนี่ย NASDAQ ร้อยเนี่ยโอ้โหแรลลี่สวยงามเลย จนกระทั่งมาถึงช่วงกรกฎาสิงหากันยา bond yield ลงเหมือนกันทุกคนเห็นไหม bond yield ลงแต่มันลงเพราะกลัวเศรษฐกิจถดถอย โอ้ตลาดหุ้นก็ปรับตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับทีนี้ อย่างไรก็ตามนะ สิ่งที่มันเห็นชัดคือถ้า bond yield มันขึ้นแรงๆเนี่ยตลาดมักจะมีการปรับฐาน รอบที่แล้วเนี่ย bond yield ขึ้นอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปกระช่วงกระชากสุดท้ายเนี่ยตลาดก็ปรับฐานนะครับเห็นไหมสีแดงรอบนี้เหมือนกันนะ bond yield ขึ้นขึ้นไม่พอ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยว่าเยอะแล้วนะ สี่จุดหนึ่ง ผมก็ชวนซื้อ เค เอ พี บี แล้วมันดันขึ้นไป สี่จุดสองแปด เลยทุกคน นะครับ ตลาดมันก็เลยการเกิดการปรับฐานส่วนหนึ่งเพราะ bond yield ที่มันปรับตัวขึ้นมาสูงมากๆนะครับเวลาเวลาทำ valuation อะไรก็ตามเนี่ย free cash flow เอ็น พี วี bond yield ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยได้รับผลกระทบ เหตุปรับฐานเหตุที่สองก็คือ valuation ที่ตึงตัวนะครับแต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อมูลณวันที่ยี่สิบสี่ตุลานะสัปดาห์ที่แล้วถ้าตอนเนี้ยมันเริ่มถูกลงมาแล้วเริ่มถูกลงมานิดหนึ่งนะครับก็ valuation ของตลาดเนี่ยมันตึงตัวว่าง่ายๆมันโอ้โหก่อนหน้านี้มันเกือบยี่สิบสองเท่าอ่ะเท่ากับประมาณแบบ โอ้โหแบบสูงที่สุดแบบท็อป ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยเหตุผลที่สามนะครับก็อย่างที่พูดตลอดว่า ตลาดเนี่ยมักจะผันผวนช่วงก่อนและช่วงเลือกตั้งนะ ไม่ใช่แค่ก่อนอย่างเดียวนะก่อนและช่วงเลือกตั้งอันนี้คือดัชนี วิกซ์ Index นะครับซึ่งแปลว่าเหตุปรับฐานเหตุที่สามเนี่ยกำลังจะผ่านไปแล้ว แต่อย่าลืมนะมันมีอีกสองเหตุถูกไหมเลือกตั้งเดี๋ยวหลังเลือกตั้งเนี่ยบอกตลอดว่าตลาดมักจะดีแต่มันไม่ใช่ว่าหลังเลือกตั้งปุ๊บตลาดจะขึ้นทันทีไม่ใช่แบบนั้นเราต้องเอาเหตุหนึ่งกับเหตุสองออกไปก่อน เหตุเหตุหนึ่งคืออะไรอีกทีหนึ่งคือ bond yield เด้งแรงเหตุสองคือ valuation ตึงตัวซึ่งตอนนี้ เหตุสองกำลังดูดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะว่าราคามันเริ่มปรับตัวลดลงมาแล้ว ถามว่าแล้วโอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหนนะผมชี้ไปที่สามตลาดนี้เลยที่มีการแนวโน้มเติบโตเนี่ยผมให้ดูสิบปีนะเมื่อวานก็เอาไปเล่าในสัมมนาคุณแบงค์เอามาเล่าผมเลยหยิบมาใช้ต่อ NASDAQ ร้อยเนี่ยสิบปีที่ผ่านมากำไรนะ อี พี เอส เนี่ยโตสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อินเดียหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เวียดนามหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสามดัชนีเนี้ยน่าสนใจเป็นดัชนีที่น่าสนใจลงทุนที่สุดเลยถ้ามองในมุมของการลงทุนเซ็ตเนี่ยสิบปียังลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยจีนบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ตลาดเนี่ย วิวผมนะคือ valuation ตึง bond yield เด้งความผันผวนช่วงเลือกตั้งแต่เตรียมตัวลงทุน ในหุ้น tech หุ้นอินเดียหุ้นเวียดนามแคปจอไว้นะหุ้น tech ก็จะมี Megatrend เอ ไอ ขีด A B Innotech นะครับ อินเดียก็จะมี B Bharata แล้วก็ K เวียดนามไอ้ K อินเดียนะครับแล้วก็ ตัว เวียดนามก็มี Principal วี เอ็น อี คิว แล้วก็ K เวียดนามแต่ไม่ใช่วันนี้ครับ ยังไม่ใช่วันนี้เพราะอะไร เพราะ ข้อมูลที่เป็น High Frequency นะครับใครถูกใจข้อมูล High Frequency นะ ที่ติด track กันเป็นรายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยมันบอกว่าตัวเลข การ การ ไล่ออกนะหรือ lay off เนี่ยเห็นไหมสีฟ้าด้านล่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมายังไม่ได้ถึงกับน่ากลัวมากนะแต่มันเริ่มจะชี้ขึ้นมา แล้วก็เส้นสีแดงนะตัวเลขการลาออกของคนอเมริกาเนี่ยน้อยลงเยอะมากแปลว่าช่วงนี้นะ ตำแหน่งงานเปิดใหม่ลดลงนะครับคนเริ่มมีการ lay off เกิดขึ้นบ้างแล้วก็เริ่มมีคนลาออกน้อยลงคนเริ่มแบบหวงเก้าอี้อ่ะที่อเมริกานะตัวเนี้ยมันก็สะท้อนว่าเอ๊ะ ตัวเลขการว่างงานมันจะเป็นยังไงนะถ้าคนไล่ออกมากขึ้นถูกไล่ออกมากขึ้นแล้วก็ตำแหน่งงานที่เปิดลดลงต้องไปดูคืนนี้นะ อ่าถูกผิด ขออภัยนะแต่ผมส่วนตัวคิดว่าจะเกิน สี่จุดหนึ่ง อ่ะฟันธงไปเลยแล้วกันผิดก็ไม่ว่ากันนะของอย่างนี้ใคร เราถูกได้หมดก็อ่าเป็นเทพไปแล้วนะครับอ่ะ เหตุปรับฐานที่สอง valuation ที่ตึงตัวนะครับก็อ่าตัวเนี้ย อ่ามันก็กำลังจะดูดีขึ้นนะแต่ตัวที่มันไม่ตึงเลยก็คือตัวเวียดนามนะครับที่อ่า valuation มันถูกนะส่วนอ่าอินเดียตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มจะเข้าโซนที่ลงทุนได้แล้วนะครับแล้วก็ NASDAQ ร้อยเนี่ยถ้าดูดีๆนะยี่สิบห้าเท่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นคืนนี้กันครับทุกคนถ้าคืนนี้ตัวเลขการว่างงานที่จะประกาศเนี่ยนะครับอ่ะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าคืนนี้ตัวเลขการว่างงานประกาศออกมาโอเค นะครับเช่นออกมาแถวๆแบบ สี่จุดหนึ่ง นะ สี่เนี่ยคงยากนะครับ Non Farm Payroll เนี่ยขอแสนกว่าๆอย่าต่ำแสนนะ ตลาดเนี่ยจะ โอเคเตรียมตัวขึ้นได้แล้วนะแต่ถ้าตัวเลขการว่างงาน ออกมาแย่นะเช่นแบบ สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะ Non Farm Payroll ออกมาต่ำแสนเนี่ยเราจะเห็น bond yield กระตุกลงแต่กระตุกลงจากความกังวลด้านเศรษฐกิจตลาดจะผันผวนต่อจากเมื่อคืนนี้อีกสักวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูกันว่ายิวลงรอบนี้ลงเพราะว่าเดี๋ยวเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือลงเพราะเศรษฐกิจผมเชื่อว่ายิวลงแน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่ายิวลงเพราะอะไรคืนนี้จะเป็นตัวชี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามาดูกันต่อเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ตอนนี้นะครับวันนี้วันศุกร์นะ รอดูอีกนิดนึงว่ายิวมันลงเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารเลือกตั้งอ่ะความผันผวนของการเลือกตั้งมีไหมก็ยังมีนะเหมือนที่เล่าให้ฟังว่ามันยังมีความสูสีอยู่นะถ้ากามาลาแฮร์ริสเนี่ยกลับมาพลิกชนะในสี่รัฐ Battleground ได้นะก็ยังพอมีโอกาสลุ้นนะ ที่จะกลับมาได้เหมือนกันนะครับอ่ะเราไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับ อินเดียเนี่ยเตรียมซื้อตัวที่หนึ่งนะครับ NASDAQ เตรียมซื้อตัวที่สองในที่สุดน้องเขาก็ลงมาให้เราสักทีเวียดนามเตรียมซื้อตัวที่สามมันไม่ได้ลงแต่มันถูกนะครับแล้วก็พื้นฐานดี bond yield สิบปีเนี่ยมันทะลุ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะผมคิดว่าเป็นโอกาสซื้อเพราะว่าเฟดเองก็มองว่าปีหน้า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใครชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีก็คงจะลดดอกเบี้ยแหละกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น bond yield มันสูงเกินไปในเวลานี้นะครับดังนั้นเนี่ยกองทุนที่เรายังแนะนำก็ยังเป็นกองทุน เค เอ พี บี นะครับ เค เอ พี บี เนี่ยจุดแข็งของมันคือมันได้ spread หรือผลตอบแทนสูงกว่าตัว พันธบัตรรัฐบาลถึงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ยิวล่าสุดอยู่ประมาณเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน นะฮะแล้วก็ลงแบบ hedging ค่าเงินด้วยจะต่างกับ High Yield Bond สหรัฐนะที่ได้ส่วนต่างแค่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือ Investment Grade ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ถดถอยนะ คือโลกไม่ถดถอยเนี่ยตัว Asian Bond เนี่ยยังมีผลตอบแทนที่ดีซึ่งเขาก็จะลงเนี่ยนะครับในแบบจะเห็นว่า rating ของประเทศในเอเชียเนี่ยไทยอินโดอินเดียเนี่ย Triple B ลบนะมันได้ยิวเยอะในสกุลดอลลาร์นะครับก็เลยทำให้ตัวยิวของพอร์ตเนี่ยมันถ้าเดือน กันยาเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าตอนนี้ไปเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่า bond yield สหรัฐเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ถ้าเชื่อว่า bond yield สหรัฐที่ สี่จุดสาม นะมันสูงเกินไปยังไงต้องลงมาต่ำสี่นะครับแล้วก็ชอบในยิวที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะหัก hedging หักหักอะไรแล้วก็ยังเหลือ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คิดว่า เค เอ พี บี เอ เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับนักลงทุนที่ไม่ได้เป็นสายแบบหุ้นหรือสายเสี่ยงสูงนะสายแบบสาย yield play มากกว่าเป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจเพราะว่าค่าเงินเนี่ยก็ hedging ด้วยนะครับเป็นสไตล์ที่ hedging ค่าเงินดอลลาร์บาทนั้น เค เอ พี บี เอ ก็จะเป็นตัว top call นะครับของ FundTalk Contrarian Call ในช่วงนี้เกาหลีเนี่ยที่ยัง buy อยู่เพราะอะไรเพราะว่ามัน ก็มันยังอยู่ในโซนต่ำถูกนะแล้วก็ลงมาเยอะแล้ว Energy ที่ยัง buy อยู่ก็เห็นว่าราคาน้ำมันเริ่ม rebound นะแล้วก็ราคาหุ้นกลุ่ม Energy ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยลงนะลงน้อยมากๆอาจจะเป็นเป็นเพราะการเก็งเรื่องกระแสของทรัมป์ที่น่ากังวลตอนนี้ก็จะเป็นตัว ดาวโอ นะตัว Korea อี คิว นิดหนึ่งตรงนี้นะครับตัว B Innotech ตอนนี้ก็บวกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนับแต่ call กอง เอ บี จี Fix ก็เป็นโซนบวกแบบบวกเล็กน้อยนะครับ อีกอันนึงก็คือกลยุทธ์ที่ เอ่อเราเนี่ยใช้ ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยเริ่มเห็นผลนะเพราะว่าการที่เราถือเงินสดเยอะในเงินสดแล้วก็เงินสดมี เค เค พี เอ็ม พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เอ็ม ยู Bond อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย พอร์ตช่วงนี้ก็จะผันผวนน้อยหน่อยเพราะ เค เอ ที Energy ก็ไม่ได้ลงเยอะนะตัวที่กระทบหน่อยก็จะเป็นหุ้นอเมริกานะที่เรา underweight นะมีหุ้นอเมริกานะ Mega เท็น Mega เท็น เอ ไอ อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแต่หุ้นอเมริกาใน weight ของตลาดโลกเนี่ยมีถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเร็วๆนี้ พอร์ต Contrarian Port เนี่ยน่าจะได้กลับเข้าไปซื้อหุ้นแล้ว เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขการว่างงานรอติดตามผลการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวได้รู้กันแล้วในเร็วๆนี้นะครับทั้งหมดก็เป็นช่วง The Contrarian มองขาดทุกโอกาสการลงทุนที่นำมาฝากในวันนี้ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน